สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ ชุดของแม่ออนจะเป็นลายง่ายๆนะคะเป็นลายง่ายๆตะข่ายง่ายๆ แต่แม่ออนก็จะสลับเป็นดอก เขาเรียกว่าดอก แก้วกระจายนะคะกระจายกระจายทั่ว ทั่วชุดเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตรงชายนะคะตรงชายแม่ออนก็จะมาใส่ เป็นสับปะรดนะคะ เป็นลูกสับปะรดนะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆชุดนี้ก็แม่ออนถักไว้นานแล้วนะคะ แต่ก็พอดี ก็ลง หุ่นมันลดลงก็เลยใส่ได้อยู่ไม่ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆพอดีไปงานขาวดำนะคะไปงานญาติกลับมาแล้วก็เลย มาโชว์ ชุดให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ว่า ต้องมีไว้นะคะต้องมีไว้ในส่วนชุดนะคะสีดำนะคะเดี๋ยวแม่ออนจะเดินให้ดูนะคะ ต้องมีไว้นะคะเพราะว่าเราก็จะได้ใส่ไปได้หลายๆงาน ประมาณนี้ค่ะ โอนะคะ